ก็มาต่อที่ตัว MOSHI นะครับ เมื่อวานมีการประชุมนักวิเคราะห์ครับ เรามีมุมมองเป็น positive เป็นบวกค่อนข้างมากนะครับ จากข้อมูลในที่ประชุม ประเด็นสำคัญเนี่ยอ่าเริ่มกันด้วยประเด็นที่ทุกคนสนใจนะครับ ก็คือ Same Store Sales Growth โดย Q to date คิว สาม เนี่ยผ่านมาประมาณเดือนครึ่งเนี่ยก็เป็นบวกละระดับ mid single digit นะครับ เดือนกรกฎาเนี่ยติดลบนิดนิดหน่อยนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จริงๆอ่ะมันควรจะเป็นบวก แต่ว่าด้วยวันเสาร์อาทิตย์ที่น้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยทำให้มันเป็นลบอ่อนๆนะครับ แต่ที่สำคัญคือเดือนสิงหานะครับ ก็บวกระดับ high teen นะครับ ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลักๆเนี่ยคือจะมีคอลเลกชันที่ที่ได้รับความนิยมมากนะครับ อยู่สองอย่างก็คือ Thai artist ที่ชื่อว่า Buttercup นะครับ แล้วก็ส่วนของ คุณเต็นแอนกานูเล่นะครับอ่าเป็นศิลปิน K-pop เอ็น ซี ที นะครับ โดย same store เดือนแปดเนี่ยระดับ high teen ต่อให้หักสองคอลเลกชันนี้ออกไปนะครับ ก็ยังบวก high single digit นะครับ โดย อ่าปัจจัยหลักๆก็คือมี ปัญหาที่จำกันได้ stock shortage แก้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีการปรับเพิ่มสินค้าใหม่แล้วก็มีการปรับการ display การโชว์สินค้านะครับ โดยการเพิ่มเฟอร์นิเจอร์ เปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ในการตั้งโชว์นะครับ เขาทดลองทำเนี่ยแล้วมัน drive ยอดขายได้ดี ตอนนี้เขาก็เลยเดินหน้านะครับ จะเปลี่ยนประมาณ เจ็ดสิบ สาขานะครับ เสร็จสิ้นในเดือนสิงหานี้ นะครับประเด็นถัดไปก็คือการเปิดสาขาของเขาเนี่ย เป้าเป้าปีนี้เท่าเดิม MOSHI MOSHI สามสิบสาม สาขา แต่ว่าปีหน้าเนี่ย นะครับ เป้าเพิ่มจาก ยี่สิบ เป็น สามสิบ ในปี สองห้า นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คืออีกประเด็นหนึ่งที่คนถามเข้ามาเยอะนะครับ ก็คือการแข่งขันจากผู้เล่นจากประเทศจีนนะครับ ที่ช่วงนี้จะมีข่าวเยอะมากเลยทั้ง Temu ทั้ง เค เค วี ที่จะเข้ามานะครับ ที่หลายๆคนอาจจะกังวล MOSHI เองเขาก็บอกเลยนะครับ เขามีการมอนิเตอร์อยู่ตลอด แล้วมีการปรับตัวอยู่ตลอดนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับผู้เล่นรายใหม่อายกตัวอย่าง เค เค วี เนี่ยสินค้าของเขาอะส่วนมากนะครับ ก็คือไม่ได้ใช่ไม่ได้เทียบกันโดยตรงนะครับ เพราะเขาออกแบบเอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วถ้าเทียบราคาเนี่ยของเขาก็ยังถูกกว่านะครับ เอาง่ายๆนะครับ ถ้าเทียบกับผู้เล่นเนี่ยที่เคยเข้ามาบ้านเรานานแล้วเนี่ยรายใหญ่รายหนึ่งนะครับ อ่าอย่างมินิโซเนี่ยจะเห็นว่าหลายๆ item อะ มินิโซก็ยังแพงกว่านะครับ
อืม
รวมถึงการขยายสาขาโมชิก็ยังขยายได้เร็วกว่านะครับ สุดท้ายเนี่ยเราจากเหตุผลทั้งหมดเนี่ย outlook คิว สาม เรามองนะครับ ก็คือโตได้ year year คิว คิว จาก same store ด้วยจากจำนวนสาขาด้วยนะครับ แล้วผลที่ตามมาคือ หมด margin นะครับ ทั้ง gross ทั้ง net เนี่ยก็จะสูงขึ้นตามรายได้ที่มากขึ้นนะครับ สุดท้ายเนี่ยเราก็คงคำแนะนำ buy ที่ target price เดิมนะครับ หกสิบสี่ บาทอิง ดี ซี เอฟ นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเทรด พี อี แค่ ยี่สิบสอง เท่านะครับ จากถ้าเทียบแต่ก่อนเนี่ยจะอยู่ สามสิบสี่สิบ เท่านะครับสำหรับโมชินี้ก็ประมาณนี้ครับพี่อาทิตย์
ครับผม นั่นหมายความว่า ราคาหุ้นที่ลงมาตรงเนี้ย แล้วก็ทำ New Low ตรงเนี้ย มันหมายความว่าตลาดเนี่ยกลัวเกินไปใช่ไหมกับการมาของเตมู จากแอปแอปค้าปลีกจากประเทศจีนครับคุณหยง
ครับ ใช่ครับผมคิดว่าเป็นตลาดค่อนข้างกังวลในประเด็นนี้มากเกินไปนะครับ เพราะว่าอย่างอ่ะอย่างที่เล่าไปครับขนาดเบอร์หนึ่งเขาเนี่ยมินิโซเข้ามาเนี่ย MOSHI ก็ยังเอาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเราไม่ควรกังวลขนาดนั้นครับ
อืม อืมอืมนะครับอ่ะวันนี้ขอบพระคุณหยงมากๆนะครับสำหรับตัว MOSHI นะครับ Same Store Sales Growth
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ